ครับ BBmacservice นะครับผมก็คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูอาการยอดฮิตของตัว MacBook Air ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม อ่าหลังจะเปิดเครื่องนะครับผมจะไม่ติดนะครับผมแต่จะมีเสียงแป๊ดแป๊ดแป๊ดแบบนี้นะครับผมอ่านี่ครับผมอาการนี้นะครับผมส่วนใหญ่นะครับผมถ้าเป็นในกรณีของ MacBook Air นะครับตัวนี้จะเป็นที่ตัว CPU ครับผมแล้วทีนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าอยากอัปเกรดด้วยครับผมก็ทำได้นะครับผมของเดิมนะครับผม speed จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับผมแต่ตัวนี้เราจะอัพเป็น สองจุดสาม ครับผมซึ่งก็แรงขึ้นเยอะเลยครับผมก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยน CPU กันเลยดีกว่าครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับครับก็นี้นะครับผมเราแกะบอร์ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัว CPU กันก็คือตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผม อ่า ครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกันครับผมเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลย อันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องแปะฟอยล์กันความร้อนก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้ความร้อนไปโดนตัวอื่นนะครับผมอันนี้ด้านหลังก็คือ วี แรม หลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะแรม MacBook มันเป็นยังไงครับผมก็จะเป็นเม็ดวางบนบอร์ดมาอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็จะใช้ความร้อนที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมอ่าก็ชิปจะออกมาเม็ดเรียงกันสวยเลยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นชิปตัวใหม่นะครับผมก็นี่นะครับอ่าสายกิ๊กเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาอ่าวางกันครับผมครับอันนี้ก็ใช้ความร้อนนะครับโดยประมาณนะครับผมสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบห้านะครับผมกำลังดีครับก็ชิปจะไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ชิปจะลงพอดีนะครับผมแค่นี้ก็ ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็กด stop ได้เลย ครับก็หลังจากที่เราเปลี่ยนตัว CPU เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวมาเปิด test กันดูเลยครับอ่าติดขึ้นมาแล้วนะครับผมโอเคติดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับผมเป็น CPU สองจุดสาม Core ไอ ห้า นะครับผมอันนี้ก็ใช้งานลื่นๆกันเลยทีเดียวลูกค้าท่านใดนะครับผมที่อยากอัปเกรดนะครับผมมีปัญหาเครื่องหน่วงเครื่องช้าสามารถทักมาสอบถามเราได้นะครับก็ ไลน์ แอดของร้านจะอยู่ด้านนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับผม Channel BBmacservice นะครับผมก็แผนที่ร้านนะครับผมจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับผม บี แม็ก เซอร์วิส ดอท คอม นะครับผมก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ครับผมยังไงนะครับผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปถัดไปนะครับผมก็ขอบคุณครับ